นี่คือส้มตำยำแซ่บหนังไก่กรอบนะที่ เต่าสะเร็นนะนี่ฮะบรรยากาศแบบนี้ นะก็สามารถที่จะมาสั่งได้นะนี่ฮะลูกชิ้นมีของกินนะ แล้วแต่ชอบฮะนะ ถือว่า ราคาก็ จับต้องได้นะ ไม้ละ10 บาท นี่ฮะ ยำแซลมอน160 บาท นี่ มาแล้วฮะ ปีกไก่ทอดนะ แล้วก็ ลูกชิ้น นี่ฮะ แบบนี้ มาเด้อกินด้วยกัน ด้วย ส้มตำ ข้าวโพดไข่เค็มนะ นี่ฮะ แบบนี้แหละแซ่บๆด้วยกันมาเด้อมาเด้อ